อ่าอ่าฮะอ่าฮะอ่าอ่าฮะอ่าฮะอ่าอ่าฮะอ่าฮะ one ไป
ในชีวิตเคยมีคนผ่านมาแต่ว่าเขาเข้ามาแค่ผ่านไป หัวใจนี้ไม่มีใคร
Come on, come on, yo!
ไม่ว่ารักฉันมีให้กับใครบทสุดท้ายก็ลงแบบเดิมคือช้ำใจ กลับมาทุกครั้ง
Say what? Come on!
ฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปไว้
Uh-huh, uh-huh.
ให้พบแต่ผิดหวัง
Shake it down, yo, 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 come on!
ขอเป็นเธอได้ไหมช่วยปลดคำสาปร้าย คำนั้น
ว่าไง
ช่วยฉันให้เจอรักเสียที
อยากโดนหรือเปล่า
อยากโดนเป็นเจ้าของอยากมีคนจับจอง
เยี่ยมมาก
แม้เธอได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้จะคอยให้ความรักจะดูแลอย่างดี
Come on, say what?
เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน
Yeah, yeah.
เป็นคนดี
Say what? Come on.
คนไม่มีแฟน
สมน้ำหน้า สมน้ำหน้าไม่มีแฟน
สวัสดี สวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะสวัสดีปีใหม่กับคุณผู้ชมพร้อมๆกันเลยนะคะคุณผู้ชมคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่
ว้าววันนี้เปิดศึกมาผู้ร่วมศึกของเราอยู่ครบทั้งสิบสองคนเพราะว่าพวกเขาคือสาวและหนุ่มโสดข้ามปีค่ะ ทุกคนทั้งหนุ่มๆสาวๆวันนี้คือโสดโสดกันข้ามปีถามจริงๆเหอะทำไมถึงโสดมันมีอะไรดี
ครับ
คนนั้นน่ะไม่มีใครเอา
โอ้โห
คนละหนึ่งเลยนะคนละหนึ่งเลยนะขอคนละหนึ่งเลยทำไมโสด
ของผมเนี่ยโสดเรื่องจริงแต่ซิงนี่ข่าวลือ
พี่มิกอะทำไมโสดมันมีข้อดีอะไร
ข้อดีข้อดี ก็ทำ
มันดียังไง
ทำอะไรก็ได้ทำงานเต็มที่ครับผมมีเวลา
โอ้โห
โอ้พระเอก
ไม่จริง
ไม่มี
มา
อะไม่จริงอะ
ใครมาเงี้ยวเงี้ยวเมี้ยวเมี้ยวแมวแมวใช่ไหมรำคาญเงี้ย
โกหก โกหก
ไปรายการอยู่ด้วยกันโทษนะ
เออนั่นน้องว่าไง
พี่เลงพี่เลง
อย่าอย่าว่าบิ๊กของเขานะอย่าว่าบิ๊กของเขานะ
อย่า อย่าแซวเยอะนะสัปดาห์นี้
ทำไมทำไม
อาจารย์เช่าฝันเห็น
อาจารย์เชาฝัน
เห็น
ได้แล้วได้แล้วตรงนี้ระวัง ระวัง
ดูเข้ากันด้วยนะ
ก็ได้นะมาทำที่นี่ลาออกจากเอไทม์ก่อนสิ
ไม่หรอกกำลัง
ตัวแรกกันหลังหว่าหมดเลยอ่ะ
เอาสิ
นุ้ยนุ้ยบอกว่าสนับสนุนออกไปเลย
อันนั้นแม่อ่านแล้ว
เอามาฟังมาฟังเหตุผลเหตุผลของน้องไอซ์บ้างทำไมเลือกที่จะโสด
คือคนที่ใช่มันยังไม่เจอคนที่เจอมันยังไม่ใช่ครับ
และสิงโตล่ะคะ
ก็เรียนครับเรียนอยู่ครับเขาบอกว่ามีรักในวัยเรียนเหมือนจุดเทียนกลางสายฝน
ก็เลย สิงโต
สิงโตอย่าอย่าคมมากลูกอย่าคมมากกล้องเครียด
ที่เหลืออยู่โอ้โห จบไป
พี่ตุ้ยอ่ะพี่ตุ้ยอ่ะ
ผมครับก็ก็มีเข้ามาครับแต่ ผมไม่หล่อครับแต่อร่อยเกินไปมั้งครับ
พี่ก้องพี่ก้องคะพี่ก้องต้องการที่จะตอบเลยหรือให้พี่ข้ามไปที่นุ้ย
ผมก็คล้ายๆพี่ตุ้ยครับคือหล่อไม่มากแต่ว่าท่ายากเยอะ
เนี่ย
กล้องของกู
จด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 
สงสารน้องสองคนมากเลยอ่ะไม่ได้รู้เรื่องเอางี้งั้นสองสาวข้อดีของความเป็นโสดมันยังไงทำไมหนูเลือกโสดลูกไม่ต้องเอาเหมือนพี่เขาก็ได้นะ
ออกกำลังคิดเลยใช่ไหม
ใช่ ข้อดีไม่รู้อะค่ะแต่ว่าที่โสดเพราะว่าไม่รู้จะเลือกใครอะค่ะ
เงี้ยมีให้เลือกเยอะเยอะและไอซ์ล่ะคะ
โสดยังมีระดับชอบกินตับอย่างมีชั้นเชิง
พี่แม่เครียดพี่แม่เครียด อะไรนะอะไรนะ
โสด
ยังมีระดับใช่ไหม พี่แม่นี่แหละพี่แม่นี่แหละ
ยากขึ้นเรื่อยๆแล้ว
แม่เลยโสดเนี่ย
เออโสดให้ผู้ชายเสียดายดีกว่าเซ็งกระตายกับผู้ชายเฮงซวย
ตอนนี้ตอนนี้ป้าป้าใหญ่ๆเริ่มเครียดแล้วเว้ย ตอนนี้เริ่มเอ๊ะอะไรดีวะก็เล่นมาซะจะหมดแล้ว
เออพี่ไฮอ่ะพี่ไฮอ่ะคนมาชอบก็เยอะนะ
เยอะนะแต่อยากจะบอกว่าอยู่ให้ผู้ชายอยู่ให้ผู้ชายเสียดายเล่น
พี่เมียวพี่เมียว
ของพี่ต่อจากตุ้ยอะไรของเขาอะไรนะ
แต่อร่อยมาก
ของพี่ไม่อร่อยแต่ให้เยอะ
โอ้
พี่นุ้ย
นี่หมดหมดแล้วทุกคน
พี่นุ้ยอร่อยก็ไปละถ้าเยอะก็ไปละให้เยอะก็ไป
จบให้สวยนะครับจบให้สวย
จบให้สวยนะ
ทำไมถึงโสด
ทำไมถึงโสดจบให้สวยครับ เอ้ย
ประจำที่
ประจำที่
อ้าววันนี้จัดให้ข้อแรกเลยเปิดศึกข้อที่
หนึ่ง ราศีใดในช่วงนี้จะเจอคนแก่สปอร์ตใจดีมาอปท
ภูเก็ตเชียงใหม่หนูชอบชอบสร้อยแหวนนาฬิกาข้อมือโทรศัพท์มือถือและหนู
พี่บิ๊กพร้อมแล้วตอบว่าราศี ราศีตุลค่ะ
พี่แม่
เป็นพี่แม่ค่ะ ฮะจริงเหรอ
เราเหรอ
ชอบใช่ไหม
ผมว่าพี่แม่เขาเป็นคนที่อารมณ์ดีครับผมนะแล้วตอนนี้เขาก็โสดอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า น่าจะชอบเขาแล้วก็ตัวเขาก็น่าจะชอบคนที่ผู้ใหญ่กว่าดูแลเขาได้
สาธุให้ได้ด้วย
ทายเขาทาย
เดี๋ยวก็มาแม่ใจเย็นๆ
ของเรายังตอนนี้ไม่มีไม่มีอะไรเลยครับผม
พี่ไฮายตอบว่าราศี น้องไอซ์
น้องไอ
เพราะว่า
อันนี้
เป็นคนมีเซ็กแอพีเวลาเราติดตามผลงาน
งานน้องพี่ตุ้ยตอบว่าราศีพฤษภค่ะ
สิงโต
คือ
สิงโตใครเข้ามาก็อายุมากกว่าทั้งนั้นแหละเพราะสิงโตยังเด็ก
ก็ตอนที่ผมอายุน้อยๆแบบน้องเขาอะครับ จะมีผู้หญิงอายุมากๆเข้ามาหา แต่พอตอนนี้ผมอายุมากๆก็จะมีแต่เด็ก
เข้ามา
เข้ามา
คือจริงๆเด็กๆไม่ได้เข้ามาเราพยายามที่จะเข้าเด็ก
ๆเราพยายามจะเข้าเด็ก
ๆตอนนี้ก็เป็นนะตอนนี้ก็มีเด็กๆน้อยๆเข้ามามีส่วนไหม
ๆก็มีแล้วก็ไปฮะ
อ๋อเหรอ
ครับผม
ยังไม่มี
ยังไม่เป็นเรื่อง
แก่กว่ามีมั้ย
แก่กว่าไม่ค่อยมีแล้วเลยละเลยเลยจุดนั้นแล้วผมว่าสิงโตต้องเจออีกเยอะ
แบบที่ผมเคยเจอ
แบบที่ผมเคยเจอ
ดีเลิศพี่ไอซ์สลัน
ครับ
พี่ไอซ์สลันอยู่ตอบว่าราศี ราศีพฤษภค่ะตอบเป็นสิงโตด้วย
สิงโตเหมือนกัน
เพราะว่าเราคิดว่าสิงโตเนี่ยจากลักษณะโง่เฮงแล้วเนี่ยกับกลุ่มที่เราเห็นเนี่ยแม่ยกล้วน กำลังกำลังใช่
พี่ไอซ์กำลังจะบอกว่า
ครับ
แฟนคลับสิงโตแก่ใช่ไหมครับ
อย่าเรียกเขาว่าแก่เรียกว่าวัยรุ่นตอนปลาย
แต่ว่าที่มานั่งอยู่นี่คือหัวใจวัยรุ่นทุกคนนะครับ
ของเราล่ะ
ของเราอะครับ
ที่มานะของคุณป่ะ
เข้าใจอันนี้ของผมครับอันนี้ของ
ไฟขาวอ่ะ
ใช่ จะบอกว่า
อันนั้นคือจ้างมาใช่ไหม
แต่ แต่น้องๆน้องๆทุกคนหลบหมดเลยนะ
พอเป็นแฟนคลับ
เป็นแฟนคลับที่ไม่ไม่เปิดตัว
ไม่เผยตัวมาพี่เมียว
จริงๆอ่ะคำถามเนี้ยมันควรจะตอบเป็นตัวเองแต่คนที่แก่กว่าพี่ตัวนี้มันเป็นเบาหวานกันหมดแล้ว พอเบาหวานหายมันก็เป็นเกา
ก็เลย
ก็ต้องตอบไปว่า
เป็นราศีสิงห์ค่ะน้องไอซ์สรัญยู
นี่แหละทำเป็นโยนไปถึงคนอื่นหน้าตาหน้าอุปถัมภ์ที่สุด
อาจารย์เช่า
ฟ้า
ได้
ได้
ตัวปลอมมันจะย่นขึ้นนิดนึง
แต่ถ้ามากระแทกทุกสัปดาห์ยังไงก็หาเต็มเต็ม
ลาออกจากเอไทม์ได้ยัง
แต่เอไทม์คือลมหายใจ
ไม่ ลอง ลองพักบ้างก็ได้นะ
เอาไว้นะอันนี้ต้องเอาไว้อย่าไปตัดทิ้งนะราศีพฤษภค่ะ ใครคะเป็นสิงโตด้วย
สิงโต
นุ้ยพี่นุ้ยค่ะพี่นุ้ยพี่นุ้ยตอบว่าราศี ราศีพฤษภค่ะสิงโต สิงโตค่ะ
โอ้มาทางสิงโตเยอะนะ
จริง ๆ เป็นความลังเล
ระหว่าง
ระหว่างพี่ไฮาย
กับ
กับสิงโตนี่อย่างพี่ไฮายนี่เนื้อนมไข่นี่รุ่นใหญ่ชอบนะฮะบอกไว้ก่อน
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ถ้าเขาได้ดูนะ ตักก็ตักเถอะ การที่เราทำ
แต่ทำไมตัดออกทำไมเป็นสิงโต
น่าจะบูดแล้วเหมือนกัน
มาที่พี่แม่นะคะพี่แม่ตอบว่าราศี ราศี
พฤษภสิงโตเหมือนกัน
แทบจะเทคำตอบไปทั้งคณะกันเลยล่ะครับเพราะเชื่อว่าน้องสิงโตเข้าข่ายที่น่าจะถูกอุปถัมภ์มากที่สุดแต่จะใช่หรือไม่เดี๋ยวมาฟันธงกันช่วงหน้าครับ